สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีต้าพาเล่นนะคะ วันนี้หนูจะพามา ให้ดู วันนี้หนูดาวน์โหลดรูปจาก Google มานะคะ จะมาแต่งปีกให้แต่ละคนในตัวละครในดาบพิฆาตอสูรในคฤหาสน์ผีเสื้อนะคะ ทุกคนก็จะมี ROE คานาเอะคานาโอชิโนบุนะคะ ทุกคนไปเราไปแต่งกันเลยนี่แล้วก็มีแอปนะคะ ก็นานหน่อยนะทุกคนรอก่อน <laughs> มาแล้ว อันนี้หนูไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้มันคืออะไร ทุกคนแนะนำให้หน่อยสิ มันคืออะไรเนี่ยมงกุฎข้างบนเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ งั้นเราไปกันนะคะทุกคน แล้วหนูตัดต่อรูปอ่ะเนาะ เอารูปใครก็ได้อ่ะฉันเอาแบบนี้ ทุกคนบอกว่า เอ้าทำไมไม่เอารูป ไอ้นั่น แล้วก็ลบทิ้งมันไปละ ลาก่อนบ๊ายบาย <laughs> หนูเพิ่งไปดาวน์โหลดสติกเกอร์มาใหม่นะคะทุกคน นะคะสติกเกอร์ผีเสื้อเห็นไหมสวยไหม สวยปะล่ะดาวน์โหลดมาใหม่เลย สดๆร้อนๆจากเมื่อวานนะคะทุกคน อ้าว ไปไปไปเราไปเอาพื้นหลังสวยๆดีกว่า มันกดอะไร เอ้าอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาลืมพื้นหลัง เอา ตายแล้วทุกคน อ๋ออยู่นี่ นี่อย่างของหนูนี่ นี่นะคะอันนี้ดีกว่ามาหมอดิ สวยไหมสวยเลย เอาเพิ่มรูปภาพเป็นรูปภาพนะคะทุกคนใครโหลดแบบนี้มา น่าจะรู้กันละมั้งเนาะ เอาใครดี ติดปีกให้ตัวเองแทนได้ไหม <laughs> อยากติดปีกให้ตัวเอง ไม่ค่อยจะมีรูปเก็บไปเลย แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะทุกคน เอารูปนี้ก็ได้ เราจะมาลบพื้นหลังกัน ลบพื้นหลังเป็นอะไรที่ยากมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวไปอนุญาตลบ พื้นหลังก่อนก็แล้วกัน ทุกคนเราก็ใส่เราก็ลบพื้นหลังไม่ใช่เราไม่ได้ใส่เราลบพื้นหลัง ใหม่แล้วหนูเนี่ย เราก็จะหุบเข้าก่อน แล้วเราก็จะเอาของเรากดตรงนี้นะ สติกเกอร์นะคะเพิ่งดาวน์โหลดสดๆร้อนๆมาเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็มี บักจุ๊บอารมณ์เจ้าด้วย อารมณ์เจ้าไปว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว <laughs> เอาสีอะไรดี สีอะไรเหมาะกับคานาโอะที่สุดทุกคน สีนี้ไม่ใช่ น่าจะเป็นสีของชมพูเขาไหม เอาเขียวหรือชมพู เอาในคฤหาสน์ผีเสื้อ เอาชม เอาเขียวให้เขาไม่ใช่ <laughs> เขายังเป็นเด็กน้อยจุมูจุมีก็ชมพูเล็กๆไปให้เขาก่อนก็แล้วกัน ปีกใหญ่ๆนะทุกคน เพราะเราต้องมาใส่อันอื่น แล้วก็จะใส่แป๊บหนึ่ง โอ๊ยทำไมมันใส่ยากที แล้วเราก็หุบ ไม่ใช่หุบปีกนะ หุบตัวคานาโอะนี่แหละเป็น ได้อยู่ปะหรือเราต้องไปเอาคานาโอะแบบยืน ได้แหละ มันเข้ากันไหมเนี่ย เหมือนคานาโอะ เป็นอะไรสักอย่างอะ อ๋อเรื่อยๆแป๊บนึงแป๊บนึง ให้คานาโอะเขาบิน นี่บิน อย่างวะ ไม่ตรงสเปคชื่อ นี่ เดี๋ยวย้ายเขามาตรงนี้เนาะ ให้เขานั่งนะทุกคนเนาะ เออฉลาดแท้ เออได้อยู่นะ อันนี้คือแบบเยอะเกิน ทำไมทานตะวันมันเยอะกว่าอะไรเลยดูดิทานตะวันมีตั้ง3รูป ดอกกุหลาบมีตั้ง4รูปเนี่ย โอ้ my god ดอกกุหลาบมี3ลูก ใส่อีก3รูป ทำไมนี่มันน้อยอยู่ผู้เดียวเนี่ย โอ้ยเนาะสวยแท้ เอาเป็นอันไหนดี อันนี้ดีกว่าไหม เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนรังผึ้งอะเนี่ย ไอตัวเนี้ยเหมือนรังผึ้งเลย อันนี้เอาอันนี้ก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เออ เอาทุกคน โอ้ น้องคาโนไปแล้ว เราเอาน้องมาอยู่ตรงนี้ก่อน ใส่น้องเข้าไป ได้แล้วเนาะทุกคน ได้เนาะทุกคนเนาะ เออ น้องนั่งแหละ <laughs> ต่อไปเป็นพี่สาวของบ้านนะคะคานาเอะ ใส่ยังไงอะ What ไม่ได้นึก <laughs> หนูไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ ว่าจะใส่ยังไง โอ้ย เอาอีกแล้ว นะคะทุกคน แป๊บหนึ่งจะไปเอารูปใหม่ก่อน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนเราไปเอารูปมาแล้ว อย่าพาไปดู ก็รูปนี้ก็แล้วกัน ถึงการลบก็เยอะหน่อย งั้นเราไปลบกันก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูว่าใส่ปีกยังไงดี ทุกคนเราก็เสร็จแล้วนะ ลบพื้นหลังนะคะทุกคน ทุกคนเราก็เอาเล็กๆหน่อย บินตรงนี้ก็กันแต่เราจะเอาเขาไปอยู่ตรงนี้ กดโมไปหมดแล้วตอนนี้ เอาปีกไหนให้ดีอะทุกคน มันจะปีกสวยๆ เอาปีกนี้ให้เนาะ สวยๆสวย ตรงนี้ก็แล้วกัน เขาบินอยู่ตรงนี้ เอาเล็กๆหน่อยสิ เล็กไม่ใช่ใหญ่ ทุกคน อันนี้สวยมาก แกฉันทำได้ ฉันทำได้ อันไหนอีกดีเอา <laughs> ชิโนบุมาแล้วจ้าชิโนบุโบยบินชิโนบุโบยบิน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 บู พิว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 ปะระปะปุ่มปะระปะปุ่มปะระปะปุ่มปะระปุ่ม เดี๋ยวคลิปยาวเนาะ แล้วก็ ลบภาพ ก็ต้องรู้นะทำยังไง แป๊บหนึ่งทุกคนแล้วก็ลบพื้นหลังเสร็จแล้วเห็นไหม ไปหาปีกให้ชิโนบุจังกัน ใครชอบตัวละครไหนบ้าง ในดาบพิฆาตอสูร บ้างทุกคน เอาไปในคฤหาสน์ผีเสื้อนะ นี่นะ โอเคตรงนี้ เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค โอ้ my god โอ้ ทำไมจะทำอย่างนี้ หรือเราต้องเอาไปทับเขา เหียน เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดี ที่เราทำมาอย่าขายหน้าสิลูก เดี๋ยวอย่าโดนนะ แบบนี้นะทุกคน เราต้องขยายปีกให้เขาใหญ่กว่านี้ เพราะว่าเขานี่ เขาเป็นแบบนี้ ได้ปะ ได้หรอมั้งไม่รู้สิช่างมัน นะคะทุกคน เอาอีกนะคะเอาแบบนี้ไหม เอาแบบนี้ใส่ไงอะไม่เอาดีกว่า เอาอัน นี้ดีกว่า เดี๋ยวไปลบก่อน รอก่อนนะลบพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยอีกแล้วเนาะ ปีกเอาไงอะปีกมันไม่ค่อยจะมีแล้วมันทุกคน ถึงมันจะเป็นอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อก็เถอะเอาปีกนี้ นะ ปีกใหญ่เกิน เอาเขามาใส่ ให้เขานั่งอยู่เขานั่ง ได้อยู่เนาะ แป๊บนึงลูกอยู่ตรงนี้ก่อนนี่นั่งบนหัวเขาหนาไป <laughs> อุ้ย ทีมอะ นี่นะทุกคนเอ้ยเขานั่งอยู่ บนใบไม้เนาะทุกคนอันนี้เขาเป็นใครอ่ะเนี่ยอุ้ยเฮ้ยไปออกเลย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวฉันพยายามมาทุกอย่างให้อย่ามาพังแบบนี้สิ เดี๋ยวสิ ใจเย็น ไปอัญเชิญไปนั่งตรงนี้ไปเอาลูกอะ นั่งตรงนี้นะนั่งให้สบายนะลูกนะ นะ รักนะลูก เฮ้ยฉันปวดหัวกับผีเสื้อทุกตัวดีจริง เราก็จะเติมผีเสื้อให้มันหน่อย โอ้ยฉันปวดหัวกับผีเสื้อดีจริง คฤหาสน์ผีเสื้อนี่มันมีอะไรบ้างเนี่ยอยากรู้นะ อยากเจาะลึกเข้าไป ซวงใน <coughs> อ้าวเป็นไร เจาะลึกไงแต่ว่า ไม่ตลกเลยนะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย นี่ผีเสื้อมารุมเต็มเลย แล้วก็จะมีบริวารผีเสื้อแต่ละคน แล้วก็จะใส่เข้าไปตามสีปีกนะคะทุกคน เอาเป็นของคอไหนเอาเป็นของแบบไหนดีอะ เอาแบบนี้ให้เขาก็แล้วกัน อุ๊ย ชิโนบุแกอย่าดิ้นสิ ฉันยิ่งเหนื่อยๆอยู่นะ บริวารผีเสื้อของแต่ละคน ชิโนบุเอาแบบไหนจ๊ะ อย่าเรื่องมากด้วยนะ ฉันยิ่งเบื่อๆอยู่ เออ โอ้ยทุกคน มีแบบไหนอีกบ้าง ขนมใจดีเนาะเอาไปอ่ะ เราก็จะใส่อะไรครับเพิ่มนิดนึง ผีเสื้อกำลังบิน เหมือนคานาเอะ เหมือนจะจับผีเสื้อ เดี๋ยวเราหาผีเสื้อให้เขาก่อน แบบไหนดีทุกคนมันมีอะไรบ้าง ไม่ได้เมื่อวันเพิ่งเล่นไปลืมแหละ ค้าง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  อย่าเพิ่งค้างสิลูกขายขี้หน้าเขา <laughs> อันนี้ดีกว่า ค้างนะครับค้างนะครับทุกคน เดี๋ยวดูนะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวพาไปดู มหัศจรรย์พาเที่ยวนะคะทุกคน มาแล้วมหัศจรรย์หัวใจรอบรอมบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย